ว่าในเรื่องของนักชกที่ฮอตที่ฮิตที่สุดณชั่วโมงนี้นะครับนั่นก็คือขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับล่าสุดหัวหน้าค่ายของเขาเจ้าบูมเด็กเซียนก็ออกมาเปิดเผยถึงลูกศิษย์คนนี้นะครับบอกว่าไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องอนาคตเกี่ยวกับมวยไทย3ยกหรือว่ารายการวันลุมพินีนั่นเองเขาบอกว่า3ยกเนี่ยต้องรอก่อนนะครับด้วยเรื่องของขุนศึกเล็กเองไม่ใช่มวยบู๊ครับเป็นมวยฝีมือก่อนหน้านั้นก็เหมือนจะเคยแวบๆเข้าไปชกบ้างแต่ก็มีเสียงกลด่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าก็ชกไม่ถูกสไตล์ชกไม่ถูกใจชาวบ้านเขานะครับเป็นมวยสไตล์มวยฝีมือถอยตั้งรับดักสาดแข้งมากกว่าต่อยไม่มันนะครับแล้วก็เจ้าตัววันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาครับก็สามารถชนะน็อกหานเพชรเกียรติเพชรไปได้ในยกที่ 2 โดยไฟนั้นก็ถือว่ามีความกดดันนะเท่าที่ผมดูนะครับเจอหานที่เป็นมวยเก๋าวางดักออกอาวุธได้ดีเพียงแต่ว่าหานดูจะประมาทไปครับลูกที่แบบยังคากันอยู่ยังไม่ได้ห่างกันมากนะครับก็ปล่อยตัวให้ขุนศึกเล็กสับศอกแพ้น็อกไปในยกที่2นะครับบูมเด็กเซียนหัวหน้าค่ายของขุนศึกเล็กเปิดใจว่าไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้ตอนแรกก็หนักใจครับไม่จะบอกว่าไม่อยากให้เจอกับหานเลยเพราะว่ากลัวแล้วครับเอาตรงเพราะว่าหานเองก็เป็นแชมป์เจ็ดสีแล้วก็ปราบมวยเก่งๆอย่างฉลามดำมาได้แต่นะครับเขาก็สามารถชนะหานมาได้ครับซึ่งได้กล่าวถึงมวย3ยกอีกด้วยนะครับบอกว่าเรื่องมวย3ยกก็รอก่อนตอนนี้ต่อยแบบนี้ไปก่อนเพราะเราเป็นมวยทรงฝีมือไม่ได้บู๊ดุดันกลัวจะไม่ถูกตลาดทำอะไรต้องชัดเจนครับไม่อยากให้ใครว่าได้สำหรับตำแหน่งยอดมวยไทยของการกีฬาแห่งประเทศไทยตอนนี้ก็หวังเต็มที่หวังเต็มตัวแล้วนะครับเหลือเวลาอีกแค่ 2-3 เดือนจะต้องพลาดไม่ได้ทำผลงานให้ดีขึ้นนะครับล่าสุดขุนศึกเล็กก็ชนะมาทั้งหมด38ไฟต์เป็นนักชกไร้พ่ายโดยทางเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่ได้ขึ้นป้ายไฟต์ต่อไปที่จังหวัดลพบุรีครับให้เขาเจอกับทางยอดศิลาช.5 พยัคฆ์118 ปอนด์ก็ถือว่าน่าดูน่าชมแหละอย่างที่บอกนะมันก็ต้องอัพน้ำหนักขึ้นมาอีกชกสัก118นะครับไฟล่าสุดที่น้องชิงแชมป์กับหานเนี่ยน้องชกประมาณ117นะครับคือในพิกัด118ยังมีตัวดีๆอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ค่อยๆสร้างกันขึ้นมานะครับไม่ได้รีบร้อนไม่ได้เร่งรีบเห็นก่อนหน้านั้นก็บอกว่าจะประกบกุมารดอยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ถึงบุ๋มก็ยอมรับว่ายังไม่ถึงกุมารดอยนะครับก็น่าดูน่าชมครับเป็นอย่างไรระหว่างขุนศึกเล็กกับยอดศิลาก็ได้เรื่องของชั้นเชิงฝีมือก็สูสีแต่กระดูกประสบการณ์อยู่ที่ยอดศิลาทั้งหมดทั้งมวลเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจครับรักใครชอบใครเชียร์ใครแล้วก็ถ้าหากเขาชนะยอดศิลาได้ผมว่าก็น่าจะให้เป็นยอดมวยของปีนี้ ได้อยู่นะครับอาจจะสัก2ไฟต์แต่ว่าถ้าเอาจริงๆชกไฟต์เดียวไฟต์หน้าก็น่าจะพอให้ได้นะครับด้วยเรื่องของฟอร์มฮิตฟอร์มฮอตที่ไม่แพ้ใครตรงนี้ก็อาจจะเอามาวัดได้อยู่นะครับแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับเจ้าขุนศึกเล็กก็คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้นะครับ